สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรียนเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นไทย สอนโดยคุณ KruPhusasina เทียนอุดมค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ในเรื่องนี้มี 3 ข้อนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นและอำนาจความสำคัญนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่น ความหมาย การปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึง รูปแบบการปกครองที่เกิดจากการกระจายอำนาจของรัฐบาลให้กับท้องถิ่น เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ตอบสนองความต้องการ และผลประโยชน์ของท้องถิ่น ภายใต้องค์กร ภารกิจ และการตัดสินใจของประชาชนเอง โดยมีกฎหมายให้อำนาจในการดำเนินกิจกรรมและบริการสาธารณะที่จำเป็นบางอย่าง ก็คือการกระจายอำนาจจากรัฐบาลไปสู่ท้องถิ่นนะคะ ต่อไปโครงสร้างของการปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นไทยแบ่งออกเป็นดังนี้ การปกครองแบบส่วนท้องถิ่น การปกครองแบบส่วนท้องถิ่นแบบทั่วไป องค์การก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ อันนี้จะมีอยู่ในทั่วๆไปในทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ แต่ยกเว้นกรุงเทพมหานคร เพราะจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ โดยจะมีจังหวัดกรุงเทพมหานคร ที่มีฐานะเป็นจังหวัดนะคะ อยู่ 1 จังหวัด และอีกหนึ่งที่คือเมืองพัทยา จะใช้การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เมืองพัทยาตรงนี้เอ๊ะอยู่จังหวัดอะไรนะ อันนี้ให้นักเรียนหาคำตอบนะคะ เมืองพัทยาอยู่ในจังหวัดอะไร ไปค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือวงเล็บว่าอบจ. องค์การบริหารส่วนจังหวัดประกอบด้วย ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแลนะคะ อันนี้จะมีอยู่ 76 จังหวัดเลยนะคะ ทั่วประเทศไทย ยกเว้นกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ไม่มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพราะอะไรนะกรุงเทพถึงไม่มีอบจ.เมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ บทบาทหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ และวิธีการเข้าตำแหน่งนะคะ วิธีการเข้าดำรงตำแหน่ง สภาองค์กรส่วนจังหวัดทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติ ประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในจังหวัดนั้นๆนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเลือกนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี นี่ค่ะ คราวละ 4 ปี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารในท้องที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด โดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในจังหวัดนั้นๆ อย่างเช่นถ้านักเรียนอยู่จังหวัด อยุธยา นักเรียนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จังหวัด ลพบุรีได้หรือไม่ ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องใช้สิทธิ์ที่อยุธยา แต่นักเรียนจะใช้สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีหน้าที่ช่วยเหลือและสนับสนุนการจัดทำบริการสาธารณะที่ครอบคลุมหลายพื้นที่ และหลายหน่วยงาน จัดทำแผนพัฒนาองค์กรบริหารส่วนจังหวัด และประสานการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามระเบียบที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะคะ ประสานงานให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานหน้าที่ในส่วนราชการท้องถิ่นอื่นๆ ต่อไปเทศบาล เทศบาลมี 3 ประเภทได้แก่ 1. เทศบาลนคร 2. นี่ค่ะ เทศบาลเมือง และ 3. เทศบาลตำบล เทศบาลทั้ง 3 ประเภทประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติ เรียกว่าสภาเทศบาล และฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกเทศมนตรี มีผู้ว่าราชการเป็นผู้กำกับดูแลเช่นกันค่ะ บทบาทหน้าที่ของเทศบาลนะคะ และการดำรงตำแหน่งนะคะ ก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ คราวละ 4 ปี มีจำนวนสมาชิกแตกต่างกันในแต่ละประเภทของเทศบาลทั้ง 3 ประเภทเมื่อกี้นี้ที่ครูบอกไปแล้ว จะมีสมาชิกแตกต่างกันนะคะ นายกเทศมนตรีทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารในท้องถิ่นเทศบาลนั้น ทั้งหมดมาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ก็คือ มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นหรือเทศบาลนั้นๆ ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีค่ะ ถ้าครบ 4 ปีก็มีการเลือกตั้งใหม่ เทศบาลมีหน้าที่ในเขตเทศบาล เช่น รักษาความสงบเรียบร้อย ทำนุบำรุงและดูแลรักษาความสะอาดทั้งทางบกและทางน้ำ กำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูล ดูแลเรื่องสาธารณูปโภค น้ำไฟให้กับประชาชนนะคะ ดูส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยของประชาชน ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ในท้องถิ่นในชุมชนนะคะ ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบล มีนายอำเภอเป็นผู้กำกับดูแล อันนี้ส่วนย่อยลงมานะคะ จะมีนายอำเภอเป็นผู้กำกับดูแล ไม่ใช่ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะ บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งนะคะ ของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ก็จะดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในแต่ละหมู่บ้าน ก็คือในแต่ละหมู่บ้านของตำบลนั้นนะคะ ว่าตำบลนั้นมีหมู่บ้านกี่หมู่บ้าน ประชาชนแต่ละหมู่บ้านก็จะมาเลือกตั้งนะคะแล้วก็ได้ผู้แทนมาก็จะดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารงานในท้องถิ่นส่วนตำบลนั้นๆนะคะ ตำบลเป็นส่วนย่อยของอำเภอลงไปนะคะในข้อนี้ก็จะเป็นส่วนย่อยลงไปของอำเภอ อบต. องค์การบริหารส่วนตำบลจะอยู่ในการดูแลของนายอำเภอนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในหมู่บ้านนั้นๆ ในตำบลนั้นๆนะคะ ตำบลนี้มีกี่หมู่บ้านก็เลือกไปนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่มีอำนาจในการพัฒนาตำบลในทางด้านทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม จัดให้มีการทำนุบำรุงทั้งทางน้ำและทางบกค่ะ รักษาความสะอาด ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมด้านการศึกษาทั้งศาสนาและวัฒนธรรมนะคะต่อไปการปกครองแบบอีกแบบนึง การปกครองรูปแบบพิเศษนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษอันแรกนะคะ เป็นกรุงเทพมหานคร ก็คือเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานคร การบริหารกรุงเทพประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภากรุงเทพมหานคร และฝ่ายบริหารเรียกว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีกระทรวงมหาดไทยทำหน้าที่ดูแลการดำเนินงานของกรุงเทพมหานครโดยตรง บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของสภากรุงเทพมหานคร อันนี้ของสภาก่อนนะคะ มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่ใครมาอยู่แล้วก็เลือกได้นะคะคำว่าในเขตกรุงเทพมหานครคือ ต้องมี ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานครมีประธานสภากรุงเทพมหานคร1คน และรองประธานสภากรุงเทพมหานครไม่เกิน2คน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของสมาชิกกรุงเทพมหานคร หมายความว่าประชาชนในเขตกรุงเทพเลือกตั้งสมาชิกกรุงเทพมหานครเข้าไป และสมาชิกจะไปเลือกประธานและรองประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นผู้ดูแลนะคะเป็น ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารในเขตท้องที่ของกรุงเทพมหานคร มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปี อันนี้จะต่างจากเลือกตั้งเมื่อกี้นะคะ เลือกตั้งเมื่อกี้เป็นเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นเลือกตั้งผู้ว่าเท่ากับเราต้องเลือก2ครั้งอะค่ะ เพราะคนละแบบคนละอย่างกัน สำหรับการบริหารในกรุงเทพมหานคร จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นเขต ในแต่ละเขตจะมีสำนักงานเขตที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ของเขตนั้นๆ โดยมีผู้อำนวยการเขตเป็นผู้รับผิดชอบ นะคะ ในแต่ละเขตก็จะมีสมาชิกสภาเขตนะคะ สมาชิกสภาเขตก็จะมาจากการเลือกตั้งของคนในเขตนั้นๆนะคะ อย่างน้อยเขตละ7คน ดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีนะคะ ในปัจจุบันกรุงเทพมหานครแบ่งออกเป็น50เขตนะคะ การพื้นที่นะคะมี50เขต คำว่าเขตตรงนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับต่างจังหวัดก็เป็นอำเภอค่ะ มีฐานะเท่ากับอำเภอนะคะ อันนี้เป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ อำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ก็คล้ายๆกับ อบจ.อบต.หรือเทศบาลนะคะ ที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ควบคุมอาคารและผังเมือง รักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปรับปรุงนะคะ เกี่ยวกับแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัย จัดให้มีบริการด้านสาธารณสุขนะคะ พัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โอ้ต่างๆมากมายเลยค่ะ รวมถึงการบำรุงทนุบำรุงรักษาศิลปะวัฒนธรรมของไทยและส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมนะคะ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ต่อไปเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เมื่อกี้นี้ที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนลอง คิดดูซิว่า เมืองพัทยา ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ เมืองพัทยาเป็นเขตการปกครองพิเศษในจังหวัดชลบุรี ไม่ได้หมายความว่าจังหวัดชลบุรีเป็นรูปแบบการปกครองแบบพิเศษนะคะ ชลบุรี ก็มีอบจ.อบต.เทศบาลค่ะ จังหวัดชลบุรี แต่ในเขตเมืองพัทยา เท่านั้นนะคะ เป็นจุดจุดเดียว เป็นในเขตเมืองพัทยาที่เดียว เฉพาะในเมืองนี้ ในเขตนี้ที่เป็นการปกครองรูปแบบพิเศษ การบริหารเมืองพัทยาประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาเมืองพัทยา และฝ่ายบริหารเรียกว่านายกเมืองพัทยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้กำกับดูแลนะคะ บทบาทและหน้าที่ และการเข้าดำรงตำแหน่ง สภาเมืองพัทยาประกอบด้วยสมาชิก 24 คน มาจากการเลือกตั้งของราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเมืองพัทยา ถ้าอยู่ชลบุรีแต่ไม่ได้อยู่ในเขตเมืองพัทยา อย่างเช่นอยู่ในบางแสนนะคะ ก็ไปเลือกไม่ได้นะคะ สภาเมืองพัทยามีประธานสภา1คนและรองประธาน2คน ซึ่งมาจากการคัดเลือกกันเองของสมาชิกเมืองพัทยา นั่นหมายความว่าประชาชนเลือกตั้งสมาชิกไปแล้ว แล้วใครที่ได้รับการเลือกตั้งเขาก็จะไปเลือกกันอีกทีนึงนะคะ เลือกประธานเลือกรองประธานอีกทีนึง นายกเมืองพัทยาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารในท้องถิ่นเมืองพัทยา ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเมืองพัทยา มีวาระนะคะการดำรงตำแหน่ง 4 ปีค่ะ สังเกตนะคะ จากการเลือกตั้งจะมีวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ อำนาจหน้าที่นะคะ ก็คล้ายๆกับ อบจ.เทศบาล อบต.และ ท้องถิ่นการปกครองแบบพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วนะคะ รักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรนะคะ วางแผงเมืองการควบคุมการก่อสร้าง จัดการเกี่ยวกับการที่อยู่อาศัย ควบคุมและส่งเสริมกิจการท่องเที่ยวตรงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะ ในเมืองพัฒนามีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็คือเขาต้องจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย กำจัดขยะมูลฝอย การจัดให้มีน้ำสะอาดหรือน้ำประปานะ รวมถึงไฟฟ้าอะไรด้วยนะคะ การจัดให้มีการควบคุมตลาดท่าเทียบเรือและที่จอดรถ ตรงนี้ที่กรุงเทพไม่มี นะคะ ถ้า ควบ กรุงเทพจริงๆแล้วกรุงเทพก็มีนะคะ แต่ในที่นี้คือที่บอกว่าไม่มีเนี่ยค่าท่าเทียบเรือเนี่ยครูเขียน ท่าเทียบเรือในการท่องเที่ยวที่กันไปเที่ยวเกาะต่างๆนะคะ เพราะกรุงเทพไม่มีเกาะนั่นเองนะคะ แต่กรุงเทพก็ยังมีท่าเรือในการเข้าเทียบของสินค้า อำนาจหน้าที่นะคะใน ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะก็จะ ก็ดูแลศิลปะวัฒนธรรมอะไรนี่แหละค่ะจัดการศึกษาจัดการอบรมให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นนะคะ รักษาความสะอาดเรียบร้อย ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรนะคะ ก็ต้องไปไม่ว่าจะ อย่างเช่นเพลิงไหม้หรือว่าประชาชน ขอความช่วยเหลือนะคะ ก็ต้องไปช่วยเหลือเขา ป้องกันและระงับโรคติดต่อในท้องถิ่น ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ความสำคัญขององค์กรส่วนท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพื้นฐานสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการส่วนท้องถิ่นของตนเอง เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ 1. แบ่งเบาภาระหน้าที่และความผิดชอบและความรับผิดชอบของรัฐบาล ก็คือเป็นการกระจายอำนาจของรัฐบาลไปสู่ท้องถิ่นต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ 2. ตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นได้มากกว่ารัฐบาล ถ้าให้รัฐบาลบริหารงานอยู่คนเดียวกว่ารัฐบาลจะดำเนินการ มันก็จะช้านะคะ ก็เลยต้องกระจายอำนาจออกไป เพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดประชาชนมากกว่ารัฐบาล ซึ่งรัฐบาลมีศูนย์กลางการทำงานอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพ และจังหวัดต่างๆที่อยู่ห่างไกลออกไป ถ้าไม่มีการกระจายอำนาจออกไป รอแต่รัฐบาล ไปจัดการให้ไปทำให้มันก็จะช้านะคะ ซึ่ง ในการกระจายอำนาจแบบนี้ ย่อมสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในแต่ละท้องถิ่นที่ทันต่อเหตุการณ์และเป็นความเป็นจริงนะคะ ประชาชนได้รับการบริการที่รวดเร็ว เป็นแหล่งฝึกฝนความรู้ด้านประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ประชาชนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจะส่งผลให้ท้องถิ่นเจริญเติบโตและมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเป็นไปอย่างถูกต้องและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ในชั่วโมงนี้ ก็จบแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ